โอเคพี่ตรงๆแล้วพี่ออก จับนี่นะ
พร้อมแล้วไปครับผม
โอ้โห
โอ้
คันเร่งมันไวอยู่ที่7อยู่งั้นตลอด
ใช่ครับผม
และไอ้ที่ปรับทีหลังที่1 ถึง 9ก็ไม่มีผลเนี่ย
ก็มีผลพี่มันก็จะเร็วกว่าเดิมขึ้นไปอีกพี่ต้องลองดู
อ๋อ
พี่ต้องลองเล่นดูไง มันถึงจะแตกต่างอ่ะมันก็แบบมันก็จะเร็วขึ้นไปอีกจากสองอ่ะจากที่พี่แบบลองขับเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ครับ พี่ครับ แบบ <laughs> โอ้ยมันแรงเกินไปไหม
ไวไวไว ไวไวต้นฟาดอย่างเดียวเลย
ฮะ
ไวไวต้นฟาดอย่างเดียวเลย เหลือสัก5ก็พอเดี๋ยวลองดู
เอาลองดูพี่ก่อน มันก็จะเร็วเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่ามันปล่อยที่9เนาะเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะต่างกับสองมากเลย
อืมใช่ นี่คนอื่นขับไม่ได้นะ ไอ้พวกยืนรถจะตูดฟาดอย่างเดียว
ไม่รู้รถใช่ไหม โอ้แรงโอเคตรงๆแล้วพี่ออก จับนี่นะ
พร้อมแล้วไปครับผม
โอ้โห
โอ้
โอเคพี่ พี่ ตกลงพี่ติดไหมครับเนี่ยหรือว่าไง
ติดครับ
ติดเลยเนาะพี่แปะ